นี่ครับ ขี่รถมาขี่รถมา เต่าวิ่งตัดหน้ารถครับ นี่นะครับโอ้ย นี่นะครับ วิ่งตัดหน้า ลอตเตอรี่ นี่นะครับ เต่าวิ่งตัดหน้า ลอตเตอรี่ ให้โชคเปล่า สงสัยจะให้โชคนะครับ สงสัยเต่าจะให้โชค ครับผม นี่นะครับ
อะไรเขาอยู่ถึงแก่งกระจาน จับเขามา เขาอยู่ถึงแก่งกระจานนะจ๊ะ
นี่นะครับ ให้โชคตัวไหนเนาะ ให้โชคตัวไหน ไปแล้วไปแล้ว ให้โชคตัวไหนเอาดูข้างหลัง เห็นไหมครับเห็นไหม ให้โชคตัวไหนเห็นไหมนั่นนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาดู ทีวีสักหน่อยเสร็จได้ยังจ๊ะ ไม่นับด้วยว่าเดินกี่ก้าว ใช่ รู้เลย
อันนั้นจับคู่นะครับผม จับคู่4ใบ400
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้จับคู่เลยเหรอแต่จะเอาสองใบก็ไม่ได้
ครับ
โอ้ยพอได้เต่าแล้วเต่าก็สี่เอาซะสี่ทีเดียวเลย
คานไปไหนแล้วคานไปไหนแล้ว
เข้าไปในรถแล้ว
ไปนู่นแล้ว ครับผม